สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาชวนคุยกันในเรื่องที่หลายคนสงสัย ถ้าคุณกำลังใช้ iPhone 15 Pro Max อยู่ตอนนี้ คำถามก็คือ ควรอัปเกรดไปเป็น iPhone 17 Pro Max หรือไม่ บอกเลยว่าคำตอบไม่ได้มีแค่ควร หรือไม่ควร แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้มือถือทำอะไรบ้าง ก่อนอื่นมาดูกันว่า iPhone 17 Pro Max มีอะไรใหม่ที่น่าสนใจบ้าง ชิป A19 Pro เร็ว แรงกว่าเดิม เล่นเกมหรือทำงานหนัก ๆ ได้ลื่นขึ้น ระบบระบายความร้อนใหม่ ใช้งานต่อเนื่องยาวๆ เครื่องไม่ร้อนเท่าเดิม แบตเตอรี่อึดกว่า ดูวิดีโอนานขึ้น แถมชาร์จเร็วทั้งสายและไร้สาย กล้องอัปเกรดครั้งใหญ่ กล้องหลังทั้ง 3 ตัวเป็น 48 เมกะพิกเซลหมดเลย ถ่ายกลางคืนดีขึ้น ซูมไกลยังคมชัด กล้องหน้าใหม่ 18 เมกะพิกเซล บวก Center Stage วิดีโอคอลหรือถ่าย vlog หน้าชัดหลังละลาย ฟีเจอร์วิดีโอระดับโปร ProRes RAW Dual Video Capture เหมาะกับสายคอนเทนต์ พูดง่ายๆก็คือ ใครที่เป็นสายทำคอนเทนต์ สายเกม หรือคนที่ชอบมือถือแรงสุดๆ รุ่นนี้ตอบโจทย์เลยครับ แต่อย่าลืมว่า iPhone 15 Pro Max เองก็ยังเป็นมือถือที่ทรงพลังมากๆอยู่แล้วนะครับ ชิป A17 Pro ก็แรงพอสำหรับทุกแอปในปัจจุบัน กล้องถ่ายรูปสวย ใช้งานทั่วไปเกินพอ จอ ProMotion 120 Hz ยังลื่นไหลเหมือนเดิม ได้อัปเดต iOS ต่ออีกหลายปี แปลว่า ถ้าคุณใช้มือถือเพื่อโซเชียล ดูหนัง ฟังเพลง เล่นเกมบ้าง ถ่ายรูปทั่วไป iPhone 15 Pro Max ยังตอบโจทย์ได้สบาย ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเลยครับ ควรเปลี่ยนถ้า ใช้งานมือถือหนักมาก เช่นเล่นเกมกราฟิกแรง ตัดต่อวิดีโอต่างๆ ทำงานหรือสร้างคอนเทนต์จริงจัง ต้องการคุณภาพกล้องและวิดีโอสูง อยากได้มือถือที่อยู่กับคุณได้ยาวๆ 3-4 ปี โดยไม่ตกยุค เป็นสายชอบลองของใหม่ อยากได้ของล่าสุดเสมอ ไม่ควรเปลี่ยนถ้า ใช้งานทั่วไปไม่ได้ต้องการความแรงหรือกล้องระดับโปร พอใจกับประสิทธิภาพของ iPhone 15 Pro Max ที่ยังลื่นอยู่ ไม่อยากเสียเงินก้อนใหญ่ เพราะราคา iPhone 17 Pro Max ค่อนข้างสูง มองว่าฟีเจอร์ใหม่ๆ อาจจะไม่ได้ใช้จริงในชีวิตประจำวัน ดังนั้น การจะเปลี่ยนจาก iPhone 15 Pro Max ไปเป็น iPhone 17 Pro Max หรือไม่ขึ้นอยู่กับคุณใช้มือถือทำอะไรบ้าง ถ้าเน้นใช้งานทั่วไปอยู่กับ 15 Pro Max ไปก่อน ยังไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน แต่ถ้าคุณคือสายคอนเทนต์ เกมเมอร์ หรืออยากได้เทคโนโลยีล่าสุดตลอดเวลา iPhone 17 Pro Max ก็คือคู่หูที่เหมาะสมแน่นอนครับ สุดท้ายไม่มีคำตอบตายตัว ขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการมือถือใช้งานได้ หรือใช้งานได้สุดๆต่างหากครับ